มะเขือตีคอ เอาละครับเริ่มนะครับเริ่มไปแล้ว ครูชาติ เมื่อกี้ หมู่หกนั่งตีนะครับก็ห้ามนั่งตีนั่งยองๆได้นะครับ ให้ยืนตีนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว อันนี้หมู่สี่หมู่เก้าสี่หมู่เก้า
มือ
เอาละครับมาแล้วครับตอนนี้ไปยังไงครับโอ้สูสีสูสีแล้วค่อยๆครับใจเย็น ห้ามใช้มือครับห้ามใช้มือ ห้ามใช้มือใช้เอวอย่างเดียวครับใช้เอวอย่างเดียว ห้ามใช้มือห้ามใช้มือมัดด้วยมัดด้วย
คุณรัก
เอาหน้าเจ็บ
อ๋อกลัวหลุดกลัวหลุด
เอามือไว้หลังเอามือไว้หลัง
เอาละครับตอนนี้
มัดให้แน่นมัดให้แน่น
เอาละครับสูสีครับสูสีกันมากครับตอนนี้ นะครับ ลุ้นเต็มที่ครับกองเชียร์ลุ้นเต็มที่นะครับลุ้น มากครับตอนนี้ลุ้นอย่างเต็มที่นะครับ เอาละครับเอาละครับเวียงไปเวียงมา เวียงหน้าเวียง เอาละครับ เอาดูลีลาการตีแต่ละหมู่นะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ ดูลีลานะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย ค่อยๆครับค่อยๆใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ ถึงเส้นแล้วเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้
เชิญนะครับนักเรียนนะครับนักกีฬานะครับมาชมมาเชียร์ผู้ปกครองนะครับ
เอามือไพล่หลังนะครับ
เด็ก กองเชียร์นะครับ มาชมมาเชียร์ผู้ปกครองนะครับมาดูกีฬาพื้นบ้านได้นะครับนักเรียนนะครับเชิญนะครับ นะครับ มาดูกีฬาผู้ปกครองได้นะครับตอนนี้อย่าเพิ่งรับทานอาหาร นะครับมาดูนะครับมาดูตัวอย่างมาดูแบบการเล่นกีฬาพื้นบ้านนะครับกีฬา สนุกสนานนะครับ
หมู่เก้าไวมากครับตอนนี้หมู่เก้าไวมากนะครับ
เด็กนักเรียนทุกคนนะครับตอนนี้ท่านผู้อำนวยการให้มาที่บริเวณกองอำนวยการนะครับ ให้มาให้กำลังใจมาเชียร์ผู้ปกครองด้วยนะครับ
มาเชียร์ได้นักเรียนทุกคนนะครับมาเชียร์ได้
ครับ ออกมาได้นะครับออกมาเชียร์ก่อน นะครับ
อย่าใช้มือครับอย่าใช้มือครับมืออยู่ข้างหลังครับมืออยู่ข้างหลังครับมาให้เรียบร้อยครับมาให้เรียบร้อย
มานะครับนักเรียนทุกคนนะครับมาเชียร์หมู่ตนเองนะครับหมู่ 4หมู่ 6หมู่ 9นะครับแล้วใครจะมาเชียร์ครูนะครับมาเชียร์ทีมครู เราจะมีกีฬาอยู่อีกหลายอย่างนะครับกองเชียร์นะครับนักเรียนนะครับยกขบวนมาเชียร์ข้างสนามกันนะครับ มาเชียร์ครูที่กองงานด้วยนะครับนักเรียน
เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่า ค่อยๆเลยครับค่อยๆไปโอ้หมู่เก้าได้หมู่เก้าได้ไปแล้วหมู่เก้า
เดี๋ยวอาหารกลางวันเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยรับประทานนะครับเอาไว้ก่อนครับติดไว้ก่อน มาชมมาเชียร์มาให้กำลังใจนะครับคุณครูทุกคนนะครับเล่นกีฬา
ผู้ใหญ่หมอหมู่สี่เนี่ยบอกแล้วเรื่องมะเขือเห็นไหมครับผมบอกแล้วมัน
มาเลยนะครับ
เรื่องมะเขือเห็นไหมครับเห็นไหม ไปแล้วหมู่เก้าแล้วหมู่เก้า โอ้นะหมู่หกก็ไม่ได้ครับนายกำนันไปครับเด็ก ครับไปแล้ว
เอานะครับนักเรียนใครจะเชียร์หมู่ไหนนะครับเชียร์ผู้ปกครองคนใดหมู่ไหนนะครับหรือจะเชียร์ครูก็ตามใจนะครับเชียร์ได้นะครับชมเชียร์ได้ นักเรียนทุกคนมาเลยครับมาเลย
เอาตอนนี้หมู่เก้านำนะครับหมู่เก้านำครับไปแล้วหมู่เก้า
เป็นกีฬาที่สนุกสนานนะครับ
หมู่เก้าใช้ได้แล้วไปแล้วเอาแล้วหมู่สี่แล้วครับหมู่สี่ บอกแล้วเรื่องมะเขือไม่ตรงผมว่าแล้วเห็นไหม แล้วทีมครูเนี่ยทีมครูหายไปไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาสุดแล้วหมู่เก้าหมู่เก้าว่าไงครับหมู่เก้าว่าไง ใจเย็นๆใจเย็นหมู่เก้าว่าไง หมู่หกออกทางแล้วหมู่หก
แงหันไปหาพี่วันชัยแง หันไปงุ้น
เอาเร็วเร็วเร็วคนสุดท้ายเร็วเร็ว หมู่เก้านำแล้วตอนนี้หมู่เก้าหมู่เก้าว่าไงหมู่เก้า หมู่เก้าว่าไงหมู่เก้ามาแล้วหมู่เก้าหมู่หกตามมา หมู่สี่กับทีมผู้หายเลยครับ เอาไปแล้วพี่เอาแล้วนะครับ เห็นไหมหมู่หกว่าไงครับหมู่หกเล็กที่ไหนโอ้โห เอาอันนี้
เอาละครับทีมไหนครับกำลังมัดนะครับตอนนี้หมู่สี่กำลังลุ้นให้ผู้หมู่บ้านนะครับผู้นำชุมชน เอาละครับตอนนี้เอาละว่าไงครับผู้ใหญ่ ครับ เอาละครับ ผู้ใหญ่ตามทันระหว่างโรงเรียนนะครับระหว่างครูวันชัยกับผู้ใหญ่ บรรจงนะครับครูวันชัยกับผู้ใหญ่บรรจงนะครับตอนนี้ ดูจังหวะลีลาการตีนะครับการโยกนะครับดูจังหวะลีลา ครับการตีการโยกการส่ายนะครับดูนะครับดูแต่ละท่านแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับ จะมีเทคนิคนะครับมีวิธีการ นะครับทำยังไงที่จะให้ลูกกอล์ฟไปถึงเส้นชัยไปถึงหลุมให้ไวที่สุด
มาแล้วหมู่สี่
เอาละครับหมู่สี่ไปแล้ว หมู่สี่ไปแล้ว เอาละครับไปแล้วไปแล้วเอาแล้ว ไปแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครูใช้ว่าไงจะหมดแรงหรือเปล่าเอาครูใช้ว่าไงหมดแรงไหมเอาละครับจับหัวเข่าแล้วครับจับหัวเข่าแล้ว นะครับจับหัวเข่าแล้วครับเอาตอนนี้เอาละครับครูชัยกำลังรุดนะครับตอนนี้เอาละครับเอาใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เอาละครับ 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 มาแล้วครับไปแล้วครับเอาป้าเนมาดูด้วยป้าเนนะครับแม่บ้าน อยู่ที่ไหนตอนนี้นะครับมาดูด้วย
ที่นี่ครับ
ครับ
สงสัยไม่ได้ทำการบ้านครับเนี่ย
ได้เลยครับมัว ลูกกอล์ฟตกหลุมครับตอนนี้ แล้วครับมัวจะตรวจการบ้านเด็กนะครับแต่การบ้านตัวเองไม่ได้ทำมัวจะตรวจการบ้านนักเรียน
ใกล้แล้ว
เอาละครับตอนนี้ เอาละครับทีมโรงเรียนต้องไปได้ครับต้องไปได้ ต่อไปถึงครับต่อไปถึงนะครับต่อไปถึงนะครับเอายังไงก็ต้องไป ครับต้องเข้าเส้นชัย นะครับต้องเข้าเส้นชัยให้ได้นะครับเอาละครับตอนนี้ครูดวงนอนถ่ายภาพนะครับนอนชักภาพอย่างสวยงาม นะครับเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะครับ ย่าง เอานะครับถึงเส้นชัยจนได้นะครับถึงเส้นชัย นะครับ
ผ่านแล้วเกมต่อไป
ประกาศผลครับประกาศผลยังประกาศผลยัง
ผลหมู่9ที่1
หมู่9ที่1
6ที่2
6ที่2
4ที่3
เอาละครับครูรีบๆนะครับเอาละครับตอนนี้ เอาละครับตอนนี้
เอาละครับเอาถอดครับ ดูนะผิดด้านนะครับไหนผิดด้านทีมไหนผิดด้านเปล่านะครับทีมไหนผิดด้านเปล่า
เอาละครับ
ไปแล้ว
ห้ามถอดก่อนนะครับให้ถึงเก้าอี้ค่อยถอดนะครับ
ผิดด้านนะครับ
นะครับ จับได้แต่ห้ามถอดถึงเก้าอี้ห้าม
เอาแล้ว
เอาละครับครูช่วยกันใส่นะครับครูสามัคคีนะครับตอนนี้ เอาละครับตอนนี้นะครับ โอ้โหครับสูสีครับสูสีมากครับตอนนี้ ครับสูสีดูดีครับสูสีดูดี เอาละครับตอนนี้โอ้โหครับสวยงามมากเอาแพ้ เอาดีใจดีครับใจดีใจดี
ครับโอ้ยยังไงก็นะครับเทคนิคนะครับดูแล้วทีมครูเนี่ยโหแววมานะครับแวววาว ที่หนึ่งแน่เลยที่หนึ่งแน่เลยครับเอาแล้ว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 มาแล้วครูตกมาแล้ว
โอ้ครับครูกบวิ่งอย่างไวนะครับตอนนี้
โอ้โห
โอ้โหสวยงามมากครับ เอาละครับตอนนี้เขาว่าไง ไม่เป็นไรครับมองลุกไม่เป็นไร เก็บไปแล้วครับเก็บไปได้ โอ้โห หมู่หกครับหมู่หก
หมู่สี่ครับหมู่สี่หาไม่เจอหมู่สี่
เอาหมู่สี่ยังมาอีกเอาหมู่สี่ยังใส่ไม่เสร็จเลยครับเอาไปถึงครับไปถึงเส้นชัย นะครับเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาให้ได้ครับตอนนี้โอ้โห สวยงามมากครับสวยงามมาก
เอาคนสุดท้ายครับขอนั่งในเก้าอี้กันครับคนสุดท้ายครับนั่งเก้าอี้เลยครับ
ครับนะ
คนสุดท้ายนั่งเก้าอี้ครับเราจะถ่ายรูปคู่กันนะครับถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะครับ
คนก็
ขยับไปใกล้ครับขยับไปใกล้เลยครับขยับไปใกล้กันเลยครับเอากางเกงใส่โจใส่เกงนะครับใส่เกง
ใส่ครับใส่ครับคนสุดท้ายเอาถอดครับห้ามถอดห้ามถอดใส่ก่อนครับใส่ก่อน ครับ
นะครับ เราจะเช็คความถูกต้องว่าใครจะใส่กลับด้านกลับหน้ากลับหลังตายังอยู่ว่าครับทีไหนตาหายนะครับ ตาก็อยู่ครบนะครับมีเบอร์ด้วยมีไซส์ด้วยนะครับ
โอ้ คือกรรมการละเอียดยิบกำละเอียดยิบเลย
ขยับมาใกล้ๆกันครับขยับมาใกล้ๆกันครับขยับมาใกล้ๆกัน นะครับ ถ่ายรูปไปที่ลึกเลยครับที่ไหนตาหายครับก็ตาล่วงตาล่วงไม่ได้นะครับตาล่วงไม่ได้นะครับผิดกติกานะครับตาล่วง ผมนับ1 2 3ยิ้มนะครับ1 2 3ขอบคุณมากครับ
เริ่มใส่กระสอบแล้วครับตอนนี้ใส่ถุงแล้วไปเลยครับโอ้โหนำทีมเลยนะครับหมู่สี่หมู่หกหมู่เก้า ครับ เอาละครับหมู่เก้ายังนำอยู่นะครับตอนนี้หมู่เก้า หมู่สี่นะครับตามด้วยหมู่ เอาไปตามเอาละครับหมู่หกนะครับเอาละครับตอนนี้ ทีมเอาละครับทีมโรงเรียนนำอยู่นะครับโรงเรียนนำอยู่ เอาละครับตอนนี้ เอาละครับตามไปแล้วครับไปแล้วครับเริ่มไปแล้วครับครูน้องวิ่งเร็วจีนะครับตอนนี้ เอาให้ครูดวงครับให้ครูดวง เอาละครับเอาละครับเอา ตามด้วยแม่จิมมี่ครับไปแล้วแซงแล้วแซงไปแล้วแซงไปแล้วแซงไปแล้ว เอาครับครูดวงว่าไง ครูดวงว่าไง เอาละครับหมู่หกว่าไงครับหมู่หกเอาหมู่สี่เอาครูดวงล้มไปแล้วเอา เอาละครับตอนนี้ใส่กระสอบไปครับใส่ใบใส่ใบ ใส่ถุงครับกำลังใส่ถุง เอาละครับหมู่เก้าหมู่เก้าไปแล้วเอาครูดวงเอา เอ๊ะ เอาไปครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาละครับครูดวงคิดหนักนะครับผู้ในการจ้องอยู่นะครับตอนนี้เอา โอ้ย
ลงมาแล้ว
เอาละครับกองเชียร์เลยครับลุกกันนะครับกองเชียร์ กองเชียร์เอาโรงเรียนนะครับโรงเรียนอะไรเอา เอาละครับเอาคนสุดท้ายเอา ครับกำลังเริ่มนะครับ เอาครูกบนะครับห้ามกระโดดนะครับครูกบห้ามกระโดดเอาละครับครูกบกำลังวิ่งครับตอนนี้ครูกบกำลังวิ่ง เอาละครับโมหกเข้าไปแล้ว ครับโมตี
ผมก็เร็วแพ้
เอ็ม เดี๋ยวใครหมู่ไหนที่หนึ่งหมู่ไหนที่หนึ่ง
หมู่เก้า
เก้า
โอ้โห
หมู่ไหนที่สองไหนที่สอง หมู่หกที่สองหมู่ไหนที่สาม หมู่สี่โอ้ยโรงเรียนไม่อยากถามแล้วทีโรงเรียนไม่ต้องถามไม่ต้องพูด นะครับ
พอครับ